ครับสวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุภชัยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
แหมวันนี้เซอร์ไพรส์นะฮะไม่นึกว่าจะเป็นคุณกัณฑราเพราะตลาดเขียวเข้มๆเลย <laughs> นะครับ
ดูเสื้อวันนี้ใส่เสื้อที่มานี่
โอ้
ครับ
ส่งสัญญาณเลยนะอันนี้
คือ ส่งสัญญาณครับต้องเน้นเรื่องโชคลางด้วยช่วงนี้ <laughs> นะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศต้องที่ใหญ่เราดาวโจนส์
อืม
นะครับก็นำด้วยความเขียวขึ้นมาก็จะทำให้ตลาดต่างประเทศตลาดภูมิภาค ฉุดเราขึ้นมาด้วย
อืม
นะครับทำให้บรรยากาศของเราดูดีไปด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะเรียนท่านนักลงทุนนะครับคุณบุรพาคุณสุประชัยครับไอ้เรื่องของอเมริกานะครับไอ้นี่เพดานหนี้เนี่ยไม่รู้กี่รอบแล้วไม่ต้องกลัว
ครับ
อืม
อ่าฮะ <laughs> ยังไงมันก็จบ
เพราะผ่านทุกที กลัวของเราดีกว่า
เออครับ
นะครับของเขาผ่านทุกครั้งแล้วเขาก็เดี๋ยวไม่เกิดวันที่5เขาแก้ไขของเขาได้
นะฮะ
อืม
นะครับผมว่าถ้าเกิดรอบต่อๆไปเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากลัวจะเป็นเรื่องที่ จังหวะตั้งรับหุ้นได้ด้วยซ้ำนะครับ
อืม
ในบรรยากาศตอนนี้แล้วจะพูดถึงบรรยากาศในตอนนี้นะครับก็คงไม่มีเรื่องอะไรเท่าสำคัญเท่าที่สุด นอกจากความชัดเจนทางการเมือง
อืม
นะครับ
อืมครับ
งบก็ไม่มี
อืม อ่า
นะครับ
ครับ
อะไรเดียดอกเบี้ยก็ขึ้นไปแล้วของไทย
อืม ครับ
เฟดก็ประชุมก็รู้อยู่แล้วว่าคง
อืมอ่า
นะครับจะประชุมนอกนั้นไม่มีอะไรตรงนี้รออย่างเดียวครับเรื่องความชัดเจนของการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าทั้งสองท่านคงเห็นด้วยก็ยากมากๆที่จะดูว่าฝั่งไหนจะมานะครับเพราะดูแล้วเนี่ย
ครับ
ผมก็เข้าไปดูไม่ว่าจะ ลวงลับอะไรทั้งหลายเนี่ยงงไปหมดเหมือนกันตอนนี้
อืม
ครับอืม
วิเคราะห์ไม่ถูก
อืม
ออกได้หลายหน้า
ครับออกได้หลายหน้าครับออกได้หลายหน้าแล้วก็ยังต้องดูอีกในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกกต.ก็ดีเป็นเรื่องของศาลก็ดีนะครับ
อืม
อืม
หรือเป็นเรื่องของ มีใครผลที่แล้วไม่เลือกตั้งหรือเปล่าแล้วคราวนี้มาลงคือมันมีหลายเรื่องที่เราต้องมาดูกัน
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยความไม่ชัดเจนตรงนี้แหละทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยเป็นลักษณะของ sideway ออกไปทาง sideway down ไปซ้ำในช่วงนี้
อืมอืมนะครับครับ
นะครับฉะนั้นน่ะบรรยากาศในช่วงนี้ท่านนักลงทุน ยึดไว้ก่อนนะครับเป็น sideway down ท่านจะได้กำหนด
อืม
อืม
กลยุทธ์การลงทุนถูก
อืม
โอเค
ครับ
ทีนี้ sideway down ครับคุณกัณฑราถ้าวันหนึ่งเนี่ยข้างหน้ามันมีความชัดเจนมาแล้วนะว่ามันจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลกันได้อย่างไรนั้นเนี่ยตลาดหุ้นจะตอบรับเป็นบวกไหมไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งก็ตามที
ใช่ครับผมคิดอย่างนั้นนะครับโดยการที่ตลาดหุ้นเนี่ยก็คงจะตอบรับในแง่ว่าคือยังไม่สนใจเราอย่าเพิ่งไปกลัวข้างหน้าว่าสมมติเอาตรงนี้ก่อนผม
อืม
อืม
คิดว่าตลาดดูตรงนี้ก่อนว่าจะตั้งรัฐบาลได้แล้วมันจะไปบอกตัวเลขที่ตลาดคือตรงไหนทราบไหมครับแรงต้านที่1550
อืม
อืมครับ
ที่เป็นจุดกดทับเลยตรงนั้นน่ะ
อืม
มันน่าจะผ่านไปได้นะครับโดยการที่ตลาดตอบแบบนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยใครจะมาอะไรเนี่ยผมคิดว่าตลาดขึ้นก่อนนะครับไอ้เรื่องข้างหน้าจะมีอะไรหรือเปล่าเราคงคาดเดาไม่ได้นะครับลักษณะแบบนี้คิดว่าตลาดโดยทั่วไปรอดูการจัดตั้งรัฐบาลครับ
อืม
ในทางกลับกันหากมีการใช้กลไกพิเศษหรือวิธีการพิเศษในการเข้าไปแทรกแซงผลการเลือกตั้งหรือ กระบวนการประชาธิปไตยตรงนี้นะฮะมันจะเกิดผลอย่างไรต่อตลาดหุ้น
ในตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าตลาดยังไม่ได้ดูถึงตรงนั้นนะครับคุณบุญภาครับผมดูแค่ว่าจัดตั้งรัฐบาลก่อน
อืมอืม
อืม
นะครับเพราะตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าใครจะมาหรือจะอาจจะไม่ต้องมีอะไรแทรกแซงก็ได้
ครับ
อืมอืมอืม
นะครับเปรียบเหมือนแบบยังไงดีครับเราขับรถมาถ้าเรากลัวรถชนงั้นฉันเดินมาทำงานแล้วกันอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
แต่นั้นนี่ขึ้นรถซื้อรถให้ได้ก่อนนะครับแล้วขับออกไปก่อน
อ่าอ่า
นะครับในช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นภาพแบบนั้นนะครับเพราะว่าทุกคนในตลาดหุ้นนะคืออย่างนี้ครับพอรัฐบาลไม่มีเรื่องข้างหน้าแทรกแซงอะไรก็ว่ากันแต่พอรัฐบาลไม่มีอะไรทราบไหมครับงบประมาณมันไม่เดิน
ครับ
อืม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
คุณว่าคุณประชัยดูหุ้น CK นะครับไหล
อ่า
ยาวเลย
อ่า
คือพวกนี้พองบประมาณไม่เดินของเก่าก็ไม่มีราชการก็ไม่มีนโยบายที่ชัดเจนนะครับการประชุมต่างๆก็จะมีทั้งในและต่างประเทศพวกนี้ครับมันจะไม่มีความเคลื่อนไหวทำให้กระแส
ครับ อืม
ของประเทศไทยสปอตไลท์ของประเทศไทยงบประมาณของประเทศไทยมันหยุดชะงักไปหมดครับ
อืมอืมนะครับเอ๊ะแล้วช่วงระหว่างที่เป็น sideway แบบนี้ฮะคุณกัณฑราครับดูแล้วหลายๆหุ้นเนี่ยดูแล้วพอตั้งแต่เลือกตั้งมาเนี่ยบางหุ้นก็ตอบรับในเชิงลบก่อนเลยว่าเดี๋ยวกลุ่มนี้จะมาอะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าตอบรับกันหลายรอบเหมือนกันไอ้ตรงนี้มันเป็นจังหวะไหมว่าเออมันลงมาลึกเกินไปหรือเปล่าหรือ อาจจะต้องรออะไรหรือเปล่าครับบางกลุ่ม
ก็จริงๆแล้วผมถ้าพูดกันถ้าใช้การหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็มีความกลัวกันในเรื่องของ
อืมอ่า
รัฐบาลที่จะเข้ามานะครับเรียกว่า
ครับ
upside นี่เปิดกว้างมากต้องบอกอย่างนี้นะครับ
อืมครับ
ใครจะเป็นนึกว่าอย่างหุ้น Gulf Energy จะหลุดต่ำกว่า50บาทได้นะครับเมื่อก่อนรอต่ำกว่า50 เนี่ยนะครับ
อืมอืมครับ
นะผมก็อยากจะชวนเหมือนกันว่าในลักษณะแบบนี้เราอาจจะถอยแบบตั้งรับก็ได้เพราะการเข้ามาแก้ไขสัญญาไม่ง่ายครับไม่ง่ายทีเดียวนะครับผมที่เคยพูดในรายการเหมือนกันว่าในเรื่องของโรงจำได้ไหมครับโรงกลั่นเราขอยังไงจะแก้ยังไงก็ทำไม่ได้ครับ
อืม อืมครับ อืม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 
นะครับแต่ว่า sentiment ช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้ในเมื่อ sentiment ช่วงนี้เป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วอย่างที่บอกเราก็ค่อยทยอยรับไปวันนี้47พรุ่งนี้เท่าไหร่เราก็ทยอยตั้งรับไป
อืมอืม
แต่ผมคิดว่าอย่าง Gulf Energy เนี่ย safe ครับถ้าซื้อไม่เกิน50บาทเนี่ยยังไงถ้าถือระยะกลางผมคิดว่าน่าจะมี upside ที่ดีครับ
อืมนะครับอีกกลุ่มหนึ่งดูเหมือนก็จะ
แต่ก็เป็นจังหวะจริงๆครับคือช่วงนี้คือ
ครับ
บางคนก็เอาไปหาหุ้นมาอย่างเช่น ในกลุ่มพวก อมตะกลุ่มอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ใครมาก็ได้ผลประโยชน์หมด เขาคงไม่ทำอะไรเกี่ยวกับนิคมอุตสาหกรรมพวกนี้นะครับมีแต่ข้อต้องส่งเสริม
อืม อืมอืมอืมนะครับ
มันก็มีเหมือนกันแต่ผมคิดว่า upside ในเรื่องของโรงไฟฟ้าน่าสนใจน่าสนใจซึ่งอันนี้ผมรับตรงจากลูกค้าด้วยลูกค้าก็จะโทรมาเสมอว่าเฮ้ยถ้าถึงตรงนี้บอกด้วยนะถึงตรงนี้บอกด้วยนะเพราะอยากจะเข้าไปลงทุนครับ
อ่า
อืม โอเคแม่พูดถึงลูกค้าคุณกัณฑรานิดหนึ่งเมื่อวานหุ้นสตาร์กกลับมารีซูมเป็นวันแรกเนี่ยของ finansia นี่มีลูกค้าเยอะไหมครับที่อาจจะถือหุ้นสตาร์กอยู่
ไม่มีครับไม่ได้เราเช็คและไม่ได้มีอะไรครับ
อืมโอเค
อืมอืม
นะครับใน ภาพเราก็ต้องเช็คเหมือนกันเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันอันตรายต่อระบบด้วย
อืมอืมอืม
นะครับก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าคิดว่าอย่างคนที่เข้าไปลงเขาเรียกอะไร trading เมื่อวานก็รู้แล้วล่ะว่าเล่นกับไฟก็เทรดกันไป
ครับ
นะครับ <laughs> นะครับ
ครับ
แล้วก็คิดว่าพวกเมื่อวานก็สนุกสนานกันไปเท่านั้นเองนะครับแต่ในช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่า แทนที่เราจะเล่น trading หุ้นแบบนั้นเนี่ยนะครับเราลองมาหาหุ้นดีๆอย่างที่เราคุยกันโรงไฟฟ้าเนี่ย
อืม
ลงมาเยอะๆเนี่ยเป็นอะไรที่เป็น
อืม
upside ที่ดีถือระยะ
อืม
กลางได้ระยะยาวได้นะครับแล้วก็เชื่อถ้าเราเชื่อมั่นกันว่าเดี๋ยวเฟดก็คงจะต้อง
ครับ
หยุดขึ้นดอกเบี้ยอาจจะเป็นแนวโน้มลดด้วยซ้ำนะครับเรายังเชื่อกันว่าเดี๋ยวรัฐบาลใหม่มาต้องมาบู๊เศรษฐกิจนะครับเรายังเชื่อว่าถ้าเกิดจัดตั้งรัฐบาลได้โดยเร็วนะครับเพราะอย่างที่บอกมันไม่มีอะไรเลยเดือนนี้ครับมิถุนายนไม่มีอะไรเลย
อืม อืม
อืม
แต่ว่าเรียนนักลงทุนนิดนึงนะครับ 1,550 คือตัวต้านสำคัญ
อืม
ในทางกลับกันแนวรับสำคัญคือ 1,500
อืม
ครับ
นะครับห้ามหลุดเด็ดขาด 1,500
อืมนะครับอีกสักกลุ่มหนึ่งฮะคุณกัณฑราฮะในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสัมปทานอย่างกรณีกลุ่มสื่อสารอย่างเงี้ยสื่อสารโทรคมนาคมก็ดูเหมือนจะคล้ายๆกับกรณีไฟฟ้าเหมือนกันถือว่าลงมา
ครับ
เยอะเกินไปหรือเปล่า
ได้ผมก็ได้แล้วกลุ่มพวกนี้อย่างแอดวานซ์พวกนี้ปันผลดีด้วย
อืม
คุณใจ
ครับ
นะครับได้ cap gain ได้ทั้งปันผลที่ดีด้วย
ฮะ อืม
นะครับผมคิดว่ายังย้ำครับผมก็ไม่ได้เข้าข้างอะไรใครนะแต่ถ้าเราพูดกันตามจริงการแก้พวกนี้โอ้โหมันแก้ยาก
อืมอืมอืม
อืม
นะครับอย่างนี้เกิดแก้กันได้ไม่ถอยหลังมันลงโอ้โหสมัยไหนกันเลยเหรอเนี่ย
ครับ อืม
นะครับมัน
อ่า ครับ
เขาเรียกอะไรฮะมันเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วมันเป็น
ฮะ
history ไปแล้ว
ครับ <laughs> ครับอย่างนี้
แก้ไขยากครับ
คือแก้จริงเนี่ยเด็กก็จะมีค่าโง่นู่นค่าโง่นี่ตามมาอีกพรึบเลย
ครับ
โอ้โห
นะ
อีกฮะเยอะครับเยอะเยอะ
ครับ
อืม
เยอะเลยครับแล้วก็ถ้าแก้กันได้ทุกคนก็จะกลับไปแก้นู่นโอ้โหมันไม่ได้ครับ
อืม อืม อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้ได้ไหมฮะถ้าเทียบ2กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสัมปทานอะไรต่างๆเนี่ยไฟฟ้านี่อาจจะเล่นในธีมของ upside ส่วนในแง่ของสื่อสารอาจจะเล่นในธีมของ dividend
ได้ครับได้ครับซึ่งควรจะเป็นอย่างนั้นครับควรจะเป็นอย่างนั้น
อืมอืมนะครับ
ครับควรจะเป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่าในช่วงกระแส dividend อย่างเงี้ยทุกคนลูกค้าก็ถามเข้ามาเยอะครับว่าเอ๊ะ dividend ตัวไหนก็ผมก็แนะนำแอดวานซ์เหมือนกันครับ
อืมอืมนะครับ
อืมคุณกัณฑราครับ
งั้นลองดูครับลองดูครับจังหวะนี้ดีครับกล้าหน่อยกล้าหน่อยครับ
ครับ
อืมต้องสวมหัวใจสิงห์หน่อยนะช่วงนี้
ครับ
ครับ
ครับช่วงนี้ต้อง
โอเค
สู้หน่อยครับ